เหนื่อยไหมคะลูก
เนี่ย
ไม่เหนื่อย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
<laughs> กระโดดมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่เหนื่อยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับวันนี้พ่อติกับน้องพุดตานก็จะมาประกอบเทมโพลีนกระโดดดึงๆกันนะครับ
น้องตาลทำอะไรลูก
จำตารางอะไร
อะไรนะคะทำอะไรนะลูก เฮ้ยเขาต่ออย่างนั้นเหรอ แม่ว่าไม่ใช่มั้ง
ใช่
การมั่ว
สีอะไรนะที่หนูถือน่ะ สีชมพูหรือเปล่า
อ๋อแข็งมากเลย
เขาต้องกระโดดยังไงอ่ะหนูจะกระโดดเป็นเหรอ
ดิ้ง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 
อ๋อ ดูดหลอดอะไรเนี่ย
น้ำหน่อย
ดูดน้ำหลอด
นี่ครับก็เสร็จแล้วสำหรับเทมโพลีนของน้องพุดตานน้องพุดตานลองเข้าไปสิ นี่ลองกระโดดดูสิ ได้ครับเปล่า โดดเป็นปะเนี่ย ลองดึง
ต้องเอาลูกบอลออกซะมั้งเพราะเดี๋ยวเหยียบแล้วจะลื่น
อ๋อ
เอาลูกบอลออกใช่เอาลูกบอลออก
นี่ครับแล้วน้องพุดตานก็สนุกไปเลยครับกับเทมโพลีน
หนูปีนเลย
อ๋อปิดไม่ได้แล้วลูกมันตึงมากปิดไม่ได้ค่ะโดดดึงดึง
ปีจ้ะ
พ่อยังปิดไม่ได้เลยลูก
เนี่ยให้พ่อปิด
เดี๋ยวค่อยปิดทีหลังโดดดึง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 สนุกปะคะสนุกปะลูก สนุก โอ้ ลองล้มดิลองล้มดิ ลงไปนั่งดิกระโดดลงไปนั่งดิ โอ้ กระเด้งดึงดึงดึงเลย
หนึ่งสองสาม
ออกกำลังกายจะได้เหนื่อยๆลดพุงด้วยการกระโดดเทมโพลีน ดึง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 
ว้าว
โอ้ดึงดึงดึง โอ้โห <laughs> สนุกไหม โอ้ <laughs>
มีอะไรด้วย
นะหัวบัวหัวบัว เอาไว้ปิดเหล็ก
มัดได้
เหนื่อยไหมคะลูก ไม่เหนื่อย
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> กระโดดมาจะครึ่งชั่วโมงแล้ว ไม่เหนื่อยเหรอ
มันช่วย
One two three one two three
มันช่วย
<laughs> บายบายเพื่อนๆหน่อยพุตาน
บาย
บายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องพุตานด้วยนะครับ บ๊ายบาย